ยกมือไหว้สาครับพี่น้องชาวไทยและชาวโลกกุ๊กคู่กุ๊กคนครับพบเจอกับผมเช่นเดิมครับ ติ๊ดหนูบ้านสวน ขณะนี้กำลังรับชมผมอยู่ในช่องติสต์บ้านสวนนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสและแดดอย่างจัด และวันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมจะออก ไปตะลุยแดดเพื่อจะเก็บเกี่ยวข้าวโพด ที่ปลูกไว้ตอนคลิปโอกาสสามเมื่อประมาณสองเดือนก่อน สามก็แก่เต็มที่นะครับพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเอามารับประทานครับ แสงแดดก็อย่างร้อนครับโอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเก็บได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมเหลือติดแปลงไว้สักสี่ห้าต้นนะครับเพื่อที่มันจะได้เอาไว้เป็นอาหารให้ไก่ เพราะไก่ผมอะค่อนข้างจะชอบข้าวโพดพวกนี้มากโอเคเข้าบ้านกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวไปเช็คดูผลงานว่า ปีนี้การเพาะปลูกข้าวโพดผม ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม โอเคครับและนี่คือผลผลิตของการปลูกข้าวโพดในปีนี้นะ โอ้ผมว่าฝักมันค่อนข้างจะใหญ่และสวยนะครับ มีเล็กบ้างก็ปนๆกันนะครับ บางต้นก็มีสองฝักนะครับ หากว่าต้นที่มีสองฝักมันจะลักษณะ ฝักมันจะไม่ค่อยโตนะ เพราะมันต้องเฉลี่ยมาเลี้ยงฝักลูกมัน ขอดูแกะดูฝักลูกมันก่อนนะครับ ถ้าเกิดต้นไหนมีสองฝักนะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะ มันออกมาไม่เต็มนะครับ แต่ก็มีหลายอันนะฮะอันนี้ก็เป็นฝักที่สองนะ อันนี้แทบจะไม่มีเลยนะ มาดูกันนะครับว่าผมได้กี่ฝักหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าหก เจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบฝัก โอเคข้าวโพดมีทั้งออกมาแบบสวยๆนะครับแล้วมีทั้งที่มันก็ออกมาเป็นลักษณะหน้าตาที่มันอุบาทอย่างนี้นะ แต่สำหรับการปลูกปีนี้ผมก็ค่อนข้างจะประทับใจนะครับเพราะว่าเอ้ยมันได้ผลกว่าทุกปีที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะว่าผมมีทักษะในการปลูกข้าวโพดที่ดีขึ้น เพราะว่าเก็บข้าวโพดมาเยอะแบบเนี้ย ตัวผมเองก็จะกินไม่หมดนะ ผมจะแบ่งข้าวโพดพวกนี้ออกไปสองส่วนนะครับ ส่วนแรกผมจะเอาไป ต้มและแจกเพื่อนที่ตลาดให้เพื่อนๆกับ พี่ๆน้องๆที่ตลาดน่ะ ได้กิน อีกส่วนหนึ่งผมก็จะเก็บไว้ให้ไก่ผมที่บ้านนี่แหละครับ เพราะไก่ผมที่บ้านค่อนข้างจะชอบกินข้าวโพดมาก ผมจึงมักจะปลูกข้าวโพดอะติดบ้านไว้ในฤดูฝนเสมอนะครับ ไก่แจ้ผมเป็นอะไรที่ชอบข้าวโพดพวกนี้มากนะครับ ผมว่าไก่ทุกที่ก็คงจะชอบข้าวโพดเหมือนกันหมดแหละ ส่วนฟักข้าวโพดที่ผมจะเอาไปต้ม แล้วไปแจกจ่ายให้เพื่อนฝูงพี่น้องที่ตลาด ผมก็จะเลือกเอา เออฟักสวยๆหน่อยนะ เออเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตา <laughs> แต่ข้าวโพดที่ปลูกได้ออกมาโดยรวมผมว่าก็โอเคนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ เป็นการปลูกแบบให้ธรรมชาติเลี้ยงดูนะครับ ก็มีรดน้ำบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ข้าวโพดมันเลยมีลักษณะที่หลากหลายปนๆกันนะครับ และผมเองก็ต้องยอมรับว่าตัวผมเองอะค่อนข้างจะเป็นคนที่ เอ่อขี้โลภสักนิดนึง เพราะบางครั้งบางทีบางต้นเราจะไม่ต้องถอนออกนะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นหนาแน่นเกินไปอะหรือเราปลูกทีกันไปอะ มันจะไม่ต้องถอนออกนะครับ แต่ด้วยส่วนตัวผมอะ เราอยากได้เยอะๆอะแล้วเราก็ปลูกมันเต็มที่อะจนบางครั้งบางทีก็ก็อย่างที่เห็นนะครับ ออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์เนื่องจากมันแย่งอาหารกัน แต่โดยรวมผมก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคกว่าปีที่แล้ว เพราะปีนี้ ค่อนข้างจะได้เยอะกว่าปีที่แล้วนะ อีกอย่างปีนี้ก็เพิ่งจะกลางพรรษา ผมน่าจะปลูกได้อีกสักรอบหนึ่ง เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนทำการเกษตรครับที่ได้เก็บเกี่ยวพืชผลของตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีไม่มากมายอะไรมากนะครับ แล้วว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นเงินเป็นทองอะไรนะ แต่ว่าในความสุขมันก็คือความสุขนะครับ สำหรับตัวผมเองอ่ะ คือความสุขที่ได้เพาะปลูก คือความสุขที่ได้เก็บกิน และความสุขที่ได้แบ่งปันให้กับ คนสนิท มันจะไม่มีช่วงไหนที่จะหอมหวานขนาดนี้นะ ผมว่าช่วงเวลาเนี้ยมันคงจะหอมหวานพอๆกับเม็ดข้าวโพดที่ผมจะได้กินนะ พืชผักผลไม้ที่เราปลูกพวกนี้ครับ เราปลูกเพื่อที่จะไว้กินเองนะครับ มันจึงปลอดภัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า เราไม่ได้ใส่ สารเคมีใดๆเลยนะ ฉะนั้นเมื่อมันเป็นของดีอ่ะเราก็อยากจะแบ่งปันของดีให้กับคนที่เรารัก หรือคนที่เราสนิทนะครับ ถึงแม้ว่าข้าวโพดที่ออกมาเนี่ย มันจะออกมาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ แต่ว่านี่มันก็คือ หยาดเหงื่อแรงกายแรงใจของผมนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันสิ่งที่เราคิดว่าดีพวกนี้ให้กับคนที่ เรามีความรู้สึกที่ดีด้วย ผลผลิตโดยรวมของการปลูกข้าวโพดปีนี้ออกมาค่อนข้างจะเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่มันอัปลักษณ์ไปบ้างนะครับ แต่ส่วนพวกนี้ยอมรับกันได้ ขอคัดเลือกก่อน โอเคครับข้าวโพดในกองนี้ พอที่จะเอาไปอวดคนอื่นได้พอที่จะเอาไปแบ่งกับพี่ๆน้องๆที่ตลาดได้ อันนี้เป็นหน้าเป็นตา ส่วนที่มันออกมาไม่สวยก็จะเก็บไว้อยู่ในนี้ครับเอาไว้ให้ไก่กินที่บ้าน โอเคจากนี้ไปสู่กระบวนการขั้นตอนการใส่ซึ้งนึ่งนะ อ่ะไม่หมด อ่ารู้สึกซึ้งมันจะเล็กไปนะ โอเคเมื่อ ซึ้งมันเล็กไปก็ต้มมาดีกว่านะครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งสาเหตุนะครับที่ผมเลือกจะปลูกข้าวโพด เพราะว่าไก่ที่บ้านผมชอบทุกตัวเลย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำต่อที่ตลาดนะครับเพื่อที่จะเอาข้าวโพดเนี่ย ไปให้เพื่อนที่ตลาดได้กิน โอเคไปติดตามดูกันนะครับ ผลิตผลจากสวนพี่เอง
ถ้าเหมือนว่ามันเรียนใส่แล้วมันไม่ร้อน
ข้าวโพดปลูกเองนะเว้ยเนี่ยเพิ่งเก็บมาตอนเย็นนี่เลย
ทอดอ่อนใหม่ครับ อะไรครับ
เอาไง
โอ้โหวันนี้ได้ออก
อ่ะ
ไลฟ์สด
ใช้ได้ป่ะพี่ ปลูกเองพี่ปลูกเอง
โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ผม ผมปลูกเองพี่
ปลูกเอง ปลูกกับมือ
ใช่ นี่ทำคลิปปลูกข้าวโพด
เออ
ตั้งแต่ปลูกยันเก็บ มาแจกเนี่ยแหละ
อ๋อ เอาไปเอาไปขายพร้อมกันได้ก็
เอาลุงจัน
ครับขอบคุณครับ
หมดแล้วครับสำหรับข้าวโพดของผมวันนี้ที่นำมาแบ่งเพื่อนฝูงพี่น้องที่ตลาด เป็นที่น่าดีใจครับเพราะว่าข้าวโพดอะกระแสตอบรับดีมาก และคลิปที่ทำวันนี้ก็หวังว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนฝูงพี่น้องที่ปลูกพืชผักเล็กๆที่บ้านเพื่อบริโภคเอง ได้มีกำลังจิตกำลังใจในการเพาะปลูกกันต่อไป คลิปวันนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ครับ ไว้สาลาแล้วครับผม